เล่นคิวเลนนั่นเองนะคะ แล้วมาดูกันว่าวันนี้ผมจะคัมมิ่งซูนได้กี่คนนะครับจะเล่นได้กี่คน โอเค เอ้ยเดี๋ยวคิวเลนมาอยู่หน้าแรกเหรอเนี่ย นี่ครับ skin ผม skin สุดหล่อเฟี้ยวเลย skin นี้
แกไม่รู้หรอกว่า
เท
I am an assassin, but also a hip-hop enthusiast.
่ เท่จัดเลยครับ ตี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 หมุนหมุนตัวตาลายไหมครับทุกคนตาลายไหมตาลายไหมใครตาไม่ลายก็คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคนโหยเหล่ท่อมาก ขอดูเอฟเฟกต์เราแรกหน่อยสิหุยสีแบบโทนเขียวหน่อยๆแล้วก็แบบกระโดดข้ามประตูมาแล้ว ฟิงฟิง
Let me lead a new wave of hip-hop frenzy.
เท่อะ skin นี้ก็อยากได้เหมือนกันเท่อะเท่มาก ดูสิแบบมีความเป็นนินจา
You will be the catalyst that revives my brethren.
นินจามาก เท่ เท่จะจับ เท่มาก แล้ว skin เนี่ย โห goalkeeper skin นักฟุตบอลเหรอเนี่ย
Getting hurt by
สงครามแสดงให้เห็นถึงความเท่าเทียมของชีวิต
นักฟุตบอลไหม คงใช่อ่ะ แต่ skin นี้ก็หล่อเฟี้ยวเหมือนกันครับ นี่ตาสีเหลืองครับ มาทุกคนเฮ้ยฝ่ายนี้โดนดำตึงๆแน่เลยตาเนี่ย ผมโดนแน่ ทีมเราไม่ฟอร์เรนคิโอเหมือนกันนะทุกคน ตัวที่ผมเกลียดสุดในตานี้ก็น่าจะเป็นเอเซนกาคุงอะ ผมจะล้วงเทริให้ได้นะทุกคน เพราะเขาใช้ skin พี่แป้งเซเบงแซกนะคะทุกคน พี่แป้งชื่อนางสงกรานต์ <laughs> ตลกอะแล้วรอบนี้มีคุณปู่เอวหวานมาด้วยนะครับทุกคน โอเค ฉันจะไปฟาร์ม red buff แกไป blue ไปนะไอ้นา โอ
You are on the red team.
เค แบ่งโซนเสร็จ โห เรา Feel the Sun แล้วโดนด้วย Feel the Sun โดนซะด้วย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ป่าสองตัวอยู่ในทีมเราครับ เดี๋ยวดูเอฟเฟกต์กันหุยฟันเท่มาก อะเท่อะ
Don't turn your back on me or else.
เท่เท่
<laughs>
skill นี่ เท่ ทิ้ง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  ชิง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  นี่ พุ่งแท่ง
This hip-hop master shows no mercy.
ทีมเรามีตัวสายแบบยิงไกลสองตัวเลยนะทุกคน สายยิงไกลก็มี เอ้ยไม่ใช่มีตัวเดียวเออ ลืมไปเทอรี่อยู่อีกฝ่ายนี่นะ ทุกคน เอฟเฟกต์โคตรเท่ skin เนี่ย นาคอสไปแท็กป่าอีกฝ่ายแล้วผมก็จะไปแท็กบ้างนะ
Feeling afraid?
First blood.
Surrender.
เพราะว่าป่าฝ่ายเราข้างเดียวมันไม่พอ นาคอสกับผมนี่ก็เลเวลจะ4กันแล้วนะ ผมก็เลยจะไปตีป่าฝ่ายเรานะคะทุกคน นี่ฟาร์มป่า คือรอบนี้คือสายแบบแท็กป่าสุดๆเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ป่าอีกฝ่ายตัวคิวกรอดนะคะคนคิวโกรธนั่นเอง
Run away?
เหมือนรักโกรธป่ะคิวโกรธ แทงหลัง
Don't turn your back on me or else.
จะเลเวล 4นะครับ ก็เลยมาเก็บไอ้มังกร เอ้ยไอ้ตัวอะไรบางอย่างเนี่ย ตรงเนี้ยครับทุกคน โหโหโหเจอปู่เอวหวาน ผมจะไม่ขอ coming soon ในช่วงนี้นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูก
Has been defeated.
เฮ้ยเอฟเฟกต์
โจมตี
ulti เป็นไงอ่ะอุ้ยเท่เหมือนกันนะเงา เงาเท่อะแต่หน้าตาอาจจะเหลท่อ
Dragon and Slayer have appeared.
ยึบชิงชิงชิง
An ally has been defeated.
เอาพันนี้ตอนที่มันหันกลับมาพอดี เอาซวยเลย นาคอสได้ Dark Slayer ไปแล้วนะ เราก็จะขึ้นบนไปเหมือนกัน
Slayer has been defeated. I exist everywhere.
ผมจะขึ้นบนมาเอามังกรตัวนี้
กำลังไป
แล้วเจอตัวนี้เอาอยู่ โอ้โหโหโห จะรอดไหมจะรอดไหมน่าเจี๊ยก ไม่ได้ coming soon ใคร แล้วแม็กเข้ามาสเต็ปสวยเกินไปแตกเลยครับทุกคน
ป้อมเลนมังกรของ เรา
สเต็ปสวย
You have been
ถูกโจมตี
มากอะ
defeated.
แล้วฟเรนเราชนะซีโน่คอด้วย
An ally has been defeated.
โคตรเจ๋ง ซีโน่คอก็ไม่เท่าไหร่นี่นะฟเรนคิโอเราตึงกว่าเยอะ
An enemy has been defeated.
โหดเกิน
โอเค ไปกันทุกคน
DJ, drop the beat.
สถานการณ์ตอนนี้ผมบอกเลยว่าดีมากๆนะทุกคนค่อนข้างดีเลยนะ มา ผมจะไป coming soon นะ เลือดมันน้อยเดีย coming soon รอดด้วย ออกมาได้ รีคูลดาวด้วยมีคนแตกไง coming soon coming soon ปู่เอวหวานแต่ปู่เอวหวาน เอวหวานจริงหลบได้ตะกี้โคตรช็อต coming soon เลย อย่างน้อยผม coming ได้คนเหนือนะ วาร์ปกลับก่อน ผมนี่เจ็บเลยตานี้ กลับมาฮิว cooldown ก็รีครบหมดทุกอันแล้วนะทุกคน ผมจะลงไปช่วยฟอเรนปิดคิวนะ แต่แม็กไปปิดแล้วไง แต่ผมก็ไปช่วย save จากฟอเรนคิโอนะ เพราะฟอเรนมันอาจจะดำดุเกิน แต่ฟอเรนก็ดูจะกลัวผมนะ แล้วนาคอสเข้าไปเปิดฟอเรน ฟอเรนเกือบแตก ผมแค่ยืนดูให้ฟอเรนมาเสียวๆหน่อย โอเค มาทุกคน มาแย่งบลูบัฟกันเอง แล้วไอ้ปลาไหลนี่มันได้เป็นคนได้ไป ผมกับนาคอสนี่คือฉุนขาดเลยนะ เนี่ยเจอเนี่ยคือฉุนนะ โอ้ไม่ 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 คุณจะล้อมผมนี้ไม่ได้ คุณจะล้อมผมนี้ไม่ได้ ไม่ อนาคต โอ้โหลาดนาคอสแถมหนีพ้นอีก ไอนาคอสนี่มันน่าจะรู้สึกขอบใจผมแน่ๆโดนผมลาดขนาดเนี้ย แล้วผมยังได้คนด้วยครับ แถมผมยังไม่ต้องกลับบ้านด้วย สเต็ปตะกี้โคตรคัมมิ่งซูน ผมว่านะช็อตตะกี้นาคอสคงโกรธผมอะ แบบโคตรตัวตายตัวแทนอะ แล้วแพทนี้คิวเลนโดน nerf นะคิวเวลาแบบล่องหนเนี่ยมันน้อยลง แต่ก็แบบไม่ได้แย่หรอก เพราะเดิมทีมันไม่มีคิวด้วยซ้ำฮึบ แต่ว่ามันอยู่ตรงนี้ โหโห เยอะขนาดนี้ผมไม่เข้าได้พี่ แต่นาคอกเราเข้าผมก็เข้านะ นาคอกเข้าผมก็เข้าอะ อะไรปะล่ะ คือผมได้คิวไง ผมชอบลาดนาคอส มา มา มาฟาร์มครับ เอาเงินก่อน ผมจนครับ ไม่มีอะไร ต้องหาเงินซื้อข้าวกิน จะได้เป็นคิวเลนที่แข็งแรงกำยำ อีกนิวแกต้องตาย อีกนิว มาให้พี่เสียบตูดซะดีๆ อีกนิวโหยปูเอวหวาน เอวหวานจริง โคตรเอวหวาน เจ็บครับ ดีเลือดด้วยอันติก่อน โอเค ทุกคน มารัดกิวกอดกันนะครับ โห กิวกอดกอดผมแรงเกินครับ ผมแตกเลย กอด กอดกันใช่ไหม กอดกันแบบจะฆ่ากันเลยอะ <laughs> น้ำลายฟูมปากเธอกอดแรงเกินไป ได้รับความรักแบบเต็มเปี่ยมหัวใจ โห เต็มเปี่ยมจนเลือดกระเซ็นเลยอะทุกคน แบบกิวกอดนี่มันรักผมจริงๆนะ มันมากอดกันแบบเต็มแรงแหละ ผมน้ำตาไหลในชีวิตจริงเลยแบบ <laughs> แกจะทำแบบฉันแบบนี้ไม่ได้ รู้สึกประมาณนั้นนะครับในหัวผม พิง ผมพยายามจะตีมังกรอยู่นะ พยายาม แล้วพยายามอีก แต่ไอ้นี่อีกนิวก็มาแย่งผม แล้วผมก็แตกด้วย ไอ้พวกโชชาสามัญ ในโค้ดเราที่พยายามมาช่วยผมก็จะแตกเหมือนกัน ทีนี้นางสงกรานต์ก็ปามาอีก แล้วนาคอสเราไม่รู้ลมอะไรเข้าสิงแตกเกือบแตก <laughs> น่าจะแตกไปเลยนะ 5 4 3 2 1แปลงร่าง ออกมาแล้วคิวเลน ผมทำอะไรไม่ได้เลยนะ นอกจากเข้าสู้ตามนาคอสแล้วก็แตก เพราะผมไม่มี skill หนีเหมือนนาคอส ตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้นะ ป้อมกลางโดนรูดแบบเนี้ย ป่าก็จะกลายเป็นพื้นที่ของฝั่งตรงข้ามแล้ว แล้วผมก็จะไม่สามารถฟาร์มได้ ผมพอจะนึกวิธีหนึ่งที่ทำให้ผมรอดได้อยู่นะ แต่ว่าตอนนี้แม็กเข้ามาล้วงอีกนิดแล้วครับ แล้วตอนนี้ก็สเต็ปพริ้วมากนะครับ double kill เดี๋ยวพอเป็นแบบนี้ผมก็เลยว่าจะออกล่าครับ เพราะมันยังไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกนะ นี่ นี่ชัวร์ไม่อยู่เลย ไปอยู่พุ่มนู้น เข้าใจแล้ว จะเอตะเอง คิวสิจ๊ะ โหดจัด ฟาร์มดีกว่า ไม่มีตังค์ ยือกล้ามเหี่ยวแล้วตอนนี้ สารอาหารไม่พอ ตีมังกรตัวนี้จะได้เงินนะทุกคน ผมก็เลยจะเอาเงินด้วยการตีมันนี่แหละ ตีไป เฮ้ยเฮ้ยอีกนิด อีกนิด โอ้โห อีสนิก อย่าเลยเพื่อนเดี๋ยวตาย น่าจะตายเพราะการตีมังกรไม่ได้ โอ้โห โอ้โห ผมโดนมันสแปมเวทแล้วครับ อีกนิดสายสแปมเอือกแตก แต่อย่างน้อยยอนเราได้ Holy Dragon มานะครับ ก็ยังดีแหละ แต่ยอนเราไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะครับ ตอนนี้ เขาเลยพยายามหนีสุดชีวิตเลยครับ แล้วแม็กโซเราก็กำลังจะแตกนะครับ แต่ว่ารอดได้เพราะป้อมเลย ฟอเรนในฝ่ายไม่แน่นี่นะ ไม่ดำคาป้อม โหยเทียรี่อีกฝ่ายก็ตึงเหมือนกันแล้ว ฟอเรนเราเดินเล่นทำไม เกยพุ่งอันติหนีเลย แบบนี้ผมคงต้องทำแล้วสินะ ฟาร์มครับทุกคน จะทำอะไรก็ต้องฟาร์มสิ ผมไม่อยากฟาร์มหรอก แต่ผมก็ต้องฟาร์มเพราะผมไม่มีตังค์ ผมต้องเอาตังค์มาสู้อีกฝ่ายแบบชวิงชวับชวับชเวง รอบก่อนเราพยายามจะฟาร์มนี่แหละครับ แล้วก็โดนกดดันจนแตกตุย ผมต้องการ money ผมต้องการ money I want to have money money and money เข้าใจไหมครับ ผมต้องการแค่เงิน ต้องการเงิน แล้วก็ต้องการเงิน แล้วก็ต้องการเงิน เพื่อนผมเข้าไปไฟเลย ก็ยังฟาร์มอยู่ เพื่อนผมต่อสู้กันด้วย ก็ยังฟาร์มอยู่ เพื่อนผมตีป้อมด้วย ก็ยังฟาร์มอยู่ ไอ้อีกนิดแกเล่นฉันมาบ่อยแล้ว เพราะฉะนั้นฉันขอเล่นแกบ้างสักคำนะ งามไอ้อีกนิว เจอฟัน เจอฟันหลังไปดิ แทงด้านหลังอะคิวเลน เหมือนกับทูเลน แต่คิว แต่เหมือนจะตัวคิวเยอะกว่าตู ตอนนี้นี่ผมบอกเลยพริ้วจัดอะพริ้วจัด .com ครับ มาช่วยกันหน่อยยอน ยอนมาช่วยหน่อย มาช่วยเราหน่อย เรียบเรียบ ลงล่างเคคีปครับ พอผมออกชิ้นนี้เสร็จปุ๊บ ผมก็จะเซตเกาะเกิดนะครับ กับเคียวเอาไว้ นี่เคียว โอเคเรียบร้อย Dark Slayer ผมจะไม่รีบเรียกนะ เดี๋ยวสถานการณ์แล้วเรียกบนน่าจะดีสุด ผมปาดแตกตัวเนื้อ จะปาดเคริต่อ แล้วก็ปาดได้จริงๆครับ แต่ไม่รู้รอดเปล่านะ ผมก็หนีมาได้นะ แต่นาคอสหนีกิวกอดได้หรือเปล่า อันนี้อีกเรื่อง กิวกอดไม่ไล่ต่อ มีอีกนิดไล่ต่อคนเดียวนะครับ เลยคิดว่าผมน่าจะฆ่ามันได้อยู่ ฆ่าได้จริงๆด้วย นี่ไงฟาร์มมาเยอะแล้ว ก็เลยขี้เกียจฟาร์มไง เยี่ยมเยี่ยมแม็ก แม็กซ์โต เยี่ยม ผมปาดแม็กทิ้งไปได้นะ เอ้ยพูดผิดไม่ใช่แม็ก ปาดฟอเรน ตอนนี้ผมก็ coming soon ไป9ตัวนะทุกคน เรียกว่าตึงจัด พออัปเดตให้มันฮิวใน skill ulti มันได้แล้วนี่มันโหดขึ้นเยอะเลยนะทุกคน มันแบบไม่ต้องกลับบ้าน ไม่ต้องเสียเวลาแบบฟาร์มได้ตลอดเลย แล้วตอนนี้ผมมาตีกับ Holy Dragon ยังทำได้แหละ มันยังไม่ถึงร่างสูงสุดหรอก ว้า ตีไปดี ตีไปดี โหย ผมแรงจัดแล้วอะตอนเนี้ย แรงจริง e-sport ผมปาดทีเดียวแตกหมด แบบลองเอกเอกเอกเลยอะ สบายมากทุกคนตอนเนี้ย ฟาร์มนะทุกคน ตอนนี้ผมก็ยังต้องฟาร์มอยู่นะจนกว่าผมจะได้เกาะเกิดและมีเงินพอจะ สลับเคียวต่อทันที ต้องเก็บหอมรอมริบครับ ยอนเราก็ตึงนะตอนเนี้ย ช่วงแรกผมแพ้ก็จริงแต่ช่วงนี้ได้เวลาคิวแล้วครับ คิวก๊อตเลยโห ผมคงต้องแตกแล้วล่ะ เฮ้ยไม่แตกด้วยโฟเรนเราเข้ามากั้นไว้ก่อน โฟเรนเรานิสัยดีจัด โฟเรนเรานิสัยดีจัง เฮ้ยเดี๋ยว เอฟเฟกต์ทำไมมันเวอร์จัง ฟระ เนี่ยเจาะหลังทีเดียวแบบใกล้แตก อีกนิวจัง เฮ้ย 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 มันแรงนะ มันแรงนะ อันเนี้ย มากันนาคอส บุฟเฟ่ครับ บุฟเฟ่อาหารเย็น บุฟเฟ่อาหารทะเล ตึงจัดครับ ไม่มีใครหยุดผมได้แล้วตอนนี้ผมกลายเป็นคิวเลนปาดปึ๊กแตกเลย คิวเลนระดับสูงเลยนะเนี่ย พุ่งไป เคลียร์คีป ฟาร์มเงินหวยได้ก่อเกิดแล้วอะ ต้องเก็บเงินสำหรับสลับเคียวนะครับทุกคน เคียว แต่ไม่ว่าเราต้องรู้ไว้นะครับ ว่าไม่ว่าเราจะตึงขนาดไหน เราไม่สามารถ solo god ได้ ไม่มีใคร solo god ได้ครับ ยกเว้น carry ที่เกิดจะจัดอะนะ ตอนนี้เพื่อนเราก็ตึงมากแล้วทุกคน ผมก็จะ ฆ่าอีกนิส อีกนิส เฮ้ยที่เหลือแม็กฝากด้วย เว้ยเว้ยเว้ยมันตีแรง มันตีแรง ขอ regen HP ด้วย ulti ก่อนครับ regen เสร็จก็มาฟาร์ม ฟาร์มไปเลย ผมไม่กลัว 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 ใครจะกลัวฮัฟ คิวเลนมันเป็นตัวที่ไม่ต้องกลัวใครจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย assassin นี่ตึงมากอะผมว่า คอมแตกไปแล้ว หวานเจี๊ยบ ผมเป็นเหมือนนักฆ่าที่แบบฆ่าใครก็ได้อะตอนเนี้ย ขนาดปลาไหลมันยังโดนผมแทงหลังทีเดียวเกือบจุกอะ ล่องหนในจุดนี้มีประโยชน์ <laughs> แทงทีเดียวฟอเรนจึ้งจึ้งเลยอะเออ จึ้งอะแบบเจ็บหนักอะแต่อยู่กันห้าคนผมก็คงไม่บ้าเข้าไปล้วงหรอกมั้ง เอ้ยเพื่อนเราเปิดไฟแล้วเพื่อนเราเปิดไฟแล้วแทงหลังผู้เฒ่าก่อนอีกกิวกอสนี่มันก็นั่นเกินนะมันก็กอดกันกลมเกิน โอ้โหผมคงไม่เข้าอ่ะ ผมคงไม่เข้าอ่ะตะกี้ถ้าผมเข้าไปผมคงแตกอ่ะ โหยแทงธรรมดาเคลียร์1,700เลยเหรอ ผมอยากล้วงนะช็อตเนี้ยอยากล้วงอ่ะอยากล้วงอ่ะอยากล้วงอ่ะโอ้โหช็อตสับเกาะเกิดเหรอช็อตสับเคียวครับช็อตสับเคียวช็อตสับเคียวโหยแทงไม่ทัน ได้เฟรนมานะสับเคียวเคียวแตกปุ๊บก็สับไปที่เวทมนต์ แล้วก็ไปที่อติโฮปอติออฟนะครับทุกคน เป็นตัวแข็งนะ ผมว่าเราไม่แพ้หรอกเพราะว่าเราชนะแล้วเนี่ยแหละคลิปมันไปถึงป้อมศัตรูแล้วอ่ะอันนี้โคตรสะใจอ่ะ coming soon coming soon skin ใหม่นี่ตึงจริงๆครับทุกคนฮาฟู ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนใครอยาก coming soon เฟี้ยวๆแบบนี้ก็เล่นตามผมได้นะครับ skin นี้ก็เฟี้ยวมากเลยนะทุกคน bye bye baby.